โทมัส เจฟเฟอร์สันมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการเขียนเอกสารประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดฉบับหนึ่งของโลก นั่นคือคำประกาศอิสรภาพ ก่อนที่จะมีการเขียนและประกาศอิสรภาพนั้น ชาวอาณานิคมไม่ได้ต้องการจะแยกตัวจากบริเตนใหญ่ จากเดิมแค่ต้องการความยุติธรรมเท่านั้น แต่เมื่อสถานการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ ความคิดเรื่องอิสรภาพและเอกราชก็เริ่มก่อตัวขึ้น จนนำไปสู่กระบวนการเขียนคำประกาศอิสรภาพ เพื่อให้สงครามที่เริ่มต้นแล้วที่เล็กซิงตันและคอนคอร์ดมีเป้าหมายในการต่อสู้ร่วมกันที่ชัดเจนมากขึ้น ทั้งนี้เจฟเฟอร์สันเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ 5 คนที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อร่างเอกสารที่จะประกาศเหตุผลอันชอบธรรมในการแยกตัวของอาณานิคมทั้ง 13 แห่งจากบริเตนใหญ่ ด้วยความสามารถด้านการเขียนที่โดดเด่นและสละสลวยทำให้เขาเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการร่างฉบับแรก เจฟเฟอร์สันได้ระบุข้อร้องทุกข์ที่กษัตริย์จอร์จที่ 3 และรัฐสภาอังกฤษได้กระทำต่ออาณานิคม รวมทั้งวางรากฐานการก่อตั้งประเทศใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับสิทธิ เสรีภาพ และความเสมอภาค ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงหรือล้มล้างรัฐบาลได้ หากรัฐบาลกลายเป็นผู้ทำลายสิทธิ์เหล่านั้นเสียเอง พร้อมกับประกาศว่าอาณานิคมเป็นเอกราชจากอังกฤษ ร่างแรกของเจฟเฟอร์สันถูกนำเสนอต่อสภาภาคพื้นทวีป มีการอภิปรายอย่างดุเดือด และมีการแก้ไขเพิ่มเติมหลายจุด กระทั่งสภาได้อนุมัติข้อความฉบับสมบูรณ์ของคำประกาศอิสรภาพสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ค.ศ. 1776 ซึ่งก็คือวันที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าเป็นวันประกาศอิสรภาพนั่นเอง